กลับไปเมื่อประมาณสิบปีก่อน วัดเพิ่งเรียนจบครูใหม่ๆ และได้ถูกไปบรรจุประจำการที่จังหวัดหนึ่งในเขตอีสานใต้ ซึ่งพื้นที่ที่ครูวัดไปเป็นถิ่นค่อนข้างทุรกันดารห่างไกลจากเมืองมาก บริเวณอาณาเขตค่อนข้างเป็นภูเขาล้อมรอบ ส่วนไฟฟ้าก็ใช้โซล่าร์เซลล์จากแสงอาทิตย์ให้ความสว่าง ซึ่งก็พอไม่ให้มืดมิดไปกว่าที่เป็น วัดเดินทางไปถึงโรงเรียนที่ตนจะมาสอนในช่วงวันหยุดยาว เมื่อไปถึงจึงตรงไปรายงานตัวกับครูใหญ่ของโรงเรียน โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูกับนักเรียนไม่มาก ครูใหญ่จึงพาวัดเดินรอบโรงเรียนจนมาถึงด้านหลังโรงเรียน ด้วยความที่ยังไม่มีที่พัก ครูวัดจึงเอ่ยปากถามว่า ปกติคุณครูพักกันที่ไหนเหรอครับ ส่วนมากก็พักกันบ้านใครบ้านมันนะครู เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นคนในพื้นที่ แถวนี้มีโรงแรมหรือบ้านให้เช่าราคาถูกให้เช่าไหมครับ พอดีผมยังไม่ที่มีที่พักเลย มันไกลมากเลยครู ไปพักบ้านผมก่อนไหม ครูวัดมองไปโดยรอบก็เห็นว่าที่โรงเรียนมีบ้านพักครูอยู่หนึ่งหลัง จึงเอ่ยปากสอบถามว่ามีคนไหม ครูใหญ่อ้ำอึ้งทำหน้าปั้นยากไปหนึ่ง บอกว่าง แต่มันเก่ามากนะครู จะอยู่ได้เหรอ ครูวัดบอกอยู่ได้ ทำความสะอาดก็น่าจะโอเค แกก็เลยให้พัก หลังจากไปหยิบกุญแจให้ครูวัด ครูใหญ่ก็ขอตัวอย่างเร่งรีบ แต่ยังให้จักรยานกลางเก่ากลางใหม่ไว้หนึ่งคัน พร้อมบอกร้านค้าที่พอจะพอซื้อของได้ ครูวัดจัดแจงซื้ออุปกรณ์และอาหารสำเร็จสำหรับวันแรก และตรงไปทำความสะอาดทันทีบ้านพักครูปล่อยทิ้งร้างนาน ฝุ่นเกาะเกรอะกรังเต็มไปหมด ครูวัดทำความสะอาดตั้งแต่ชั้นบน จนมาถึงชั้นล่าง และสังเกตเห็นว่ามีห้องใต้บันไดอยู่ห้องหนึ่ง แต่ไม่มีกุญแจไขด้วยความเหน็ดเหนื่อย แกจึงไม่ได้ใส่ใจ เอาข้าวของตัวเองมาตรัสเรียม และไปอาบน้ำที่ห้องน้ำโรงเรียนก่อน เพราะห้องน้ำยังไม่ได้ต่อน้ำมา คืนนั้นครูวันเลือกนอนที่ชั้นสองของบ้านและหลับลงอย่างรวดเร็ว เพราะความเหน็ดเหนื่อย จนเวลาล่วงเลยไปค่อนข้างดึก ก็ได้ยินเสียงกุกกักจากชั้นล่าง แกงัวเงียตื่นขึ้นมาหยิบตะเกียงเดินลงไปดู แสงตะเกียง แกเดินลงไปและมองไปรอบๆไม่เห็นอะไร ฟรึบ หางตาครูวัดเห็นบางอย่างวิ่งผ่านไปรวดเร็ว เมื่อหันไปก็พบแต่ความว่างเปล่า ด้วยความง่วงจึงเดินขึ้นไปนอน โดยมีบางอย่างมองแกขึ้นห้องไม่วางตา วันรุ่งขึ้นหลังจากไปเตรียมแผนการสอนกับครูที่โรงเรียนเพื่อวันเปิดเรียนแล้ว ครูใหญ่ที่ดูเร่งรีบก็สาวเท้าเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เป็นไงบ้างครู นอนหลับสบายไหม สบายดีครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีครับ ครูใหญ่มีอะไรหรือเปล่า ปับเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมให้คนต่อไฟกับน้ำให้นะครับ ช่วงกลางวัน หลังจากวันนี้ช่างไฟ ประปามาต่อน้ำไฟให้ คืนนี้ครูวัดเลยเพลิดเพลินไปกับการเขียนแผนการสอน และเตรียมตำราเรียนบนโต๊ะญี่ปุ่นตัวน้อย เวลาล่วงเลยไปจนดึกจู่ๆเสียงนกแสกก็ดังขึ้นทำลายความเงียบลงทันที ด้วยความตกใจ แกเลยออกปากไล่นกที่หน้าต่าง แล้วมันก็บินหนีไป ตึงตึงตึง เสียงคล้ายฝีเท้าวิ่งลงบันได ครูวัดรีบวิ่งไปดูทันที ก็ไม่พบสิ่งปกติ แกจึงหยิบเอาตะเกียงมาส่องหาสิ่งผิดปกติ เพราะกลัวขโมยขึ้นบ้าน แต่ทุกอย่างวงยังคงเงียบเชียบ จังหวะที่แกกำลังจะก้าวขึ้นบันได ก็มีเสียงดังเพลง คล้ายของตกแตกที่ด้านหลัง แกหันขวับไปทันที เห็นเงาดำวิ่งผ่านไปหลังบ้าน แกรีบวิ่งตาม แต่พอไปถึงก็พบแต่ความว่างเปล่า เสียงประตูปิดดังปัง ทั้งที่ไม่มีลมพัด ครูวัดเริ่มใจคอไม่ดี เหงื่อเริ่มออกทั้งที่วันนี้อากาศเย็น อากาศเย็นสันหลังวาบขึ้นมาทันใด แกกำลังจะวิ่งขึ้นชั้นสองก็ได้ยินเสียงตุ๊บเคล้งเคล้งคล้ายมีอะไรหล่นในบ้านและกลิ้งไปมา ด้วยความกลัวและความอยากรู้ แกจึงส่องตะเกียงและเดินไปดูวัตถุทรงกลมกลิ้งไปมาที่พื้น ครูวัดปรับสายตาให้ชินกับความมืดและกำลังก้าวขาไปที่วัตถุต้องสงสัยกำลังจะคว้ามือไปจับว่าคืออะไร สิ่งนั้นก็พลิกกลับทันที หัวคน ใบหน้าซีดขาวตาโปน ปากแดงค่อยๆฉีกยิ้มกว้าง ส่งมาให้กับครูวัด ผมเผ้าที่ร่วงเป็นกระจุกกลิ้งไปมา พร้อมหัวเราะร่าด้วยความสะใจ ฮี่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  อากกกกกก ครูวัดแหกปากร้องลั่นทิ้งตะเกียงวิ่งขึ้นด้านบนกำลังจะก้าวขึ้นขั้นสุดท้ายก็ต้องเบรกจนแทบตกบันได เมื่อไปปะทะกับร่างหนึ่งที่ยืนขวางอยู่ ครูวัดมองขึ้นไปจากปลายเท้าอย่างกลัวสุดขีดแล้วก็ต้องช็อก เมื่อร่างนั้นก้มลงมาหาแต่ไม่มีหัว เห็นหัวกูไหม เห็นหัวกูไหม อักกกกกกก ครูวัดกลิ้งตกบันได ด้วยความกลัวสุดขีด แกลืมความเจ็บไปเสียสิ้น พยายามลุกผสมคลานออกนอกบ้านให้ไวที่สุด กำลังจะถึงประตูอยู่แล้ว จู่ๆก็มีร่างหนึ่งทิ้งดิ่งลงมาจากด้านบน หล่นตุ๊บขวางหน้าแก ร่างนั้นคอบิดไปข้างหลัง ลิ้นจุกปากตาเหลือก ตัวบวมอืดส่งกลิ่นเน่าเหม็น และดิ้นทุรนทุราย พร้อมกับที่เสียงหัวเราะด้วยความสะใจดังมาจากหัวที่กลิ้งมาด้านหลัง ช่วยด้วยยอย สิ้นเสียงครูวัดสติหลุดสะบนคาที่ตรงนั้นทันที รุ่งเช้าครูวัดได้รับการช่วยเหลือจากครูใหญ่และชาวบ้าน และแกเพิ่งรู้ว่าตอนนี้แกไม่ได้อยู่บ้านพักครูหลังนั้นแล้ว ครูใหญ่สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ครูวัดเหมือนคนติดอ่าง กว่าจะคืนสติก็ป่าไปครึ่งค่อนวัน ครูวัดจึงเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟัง และถามว่าบ้านนั้นมีอะไรเคยเกิดขึ้นไหม ครูใหญ่ถอนหายใจก่อนจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนบ้านหลังนั้น เคยมีครูชายกับครูหญิง สองสามีภรรยาอาศัยอยู่ แต่ด้วยความที่ครูหญิงเป็นคนสวยที่อัธยาศัยดี แต่ครูชายเป็นคนขี้หึง จึงเกิดเรื่องทะเลาะกันประจำ จนวันหนึ่งไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน แต่น่าจะหนักมาก ครูชายลงมือบีบคอ และโยนครูหญิงลงจากชั้นบนลงมาจนคอหัก หมุนไปข้างหลัง ส่วนครูชายก็ไปผูกคอตายในบ้านหลังนั้นแหละ แต่ด้วยช่วงนั้นเป็นปิดเทอมทำให้ไม่มีคนพบศพ จนเปิดเรียนกลิ่นมันเหม็นคลุ้งไปหมด พอแจ้งตำรวจไปดู ก็พบว่าพบครูทั้งสองขึ้นอืดและแตกเป็นที่เรียบร้อย แต่ศพครูชายเชือกรัดคอแกจนขาดกระเด็น เป็นภาพที่สยองมากเลยครู ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครอยู่บ้านนั้นอีกเลย โดนหลอกทุกราย ครูต่างถิ่นที่มาสอน เขาก็อาศัยขับรถเข้าออกเมืองเอา หลังจากนั้นครูวัดก็ย้ายออกทันที โดยไปอาศัยกับครูใหญ่ก่อน พอขยับขยายได้จึงหาที่อยู่ใหม่ และไม่นานหลังจากนั้น บ้านนั้นก็ถูกรื้อทิ้งนำไม้ไปถวายวัดทั้งหมด ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆ มานำเสนอท่าน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ